ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับ Tsuki Odyssey กันนะครับ ก็ วันนี้นะครับiOS นะครับก็ได้มีการอัปเดตนะครับให้เหมือนตาม Android มาแล้วนะครับ ก็คือฮาโลวีนนะครับธีมมาฮาโลวีนนั่นเองครับ วันนี้นะครับผมจะมีต้องอัปเดตก่อนนะครับ ถึงจะใส่โค้ดได้นะท่านผู้ชม นะครับ เราไปลองใส่มันวันนี้ผมจะมีโค้ดมาให้ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่ม 1,000 แครอทนะครับ ไปเราไปกดโค้ดกดที่ตู้ไปรษณีย์นะท่านผู้ชม กดที่ส่งด่วนนะครับ แล้วก็กดคำว่า Spook S P O O K Y นะครับท่านผู้ชม Spooky นะครับ นี่ครับมันก็บวกมา 1,000 แล้ว นะท่านผู้ชม โอ้ยเสียงหลงอย่างเงี้ย โอเคนะครับ นี่ก็ แล้วเราก็จะไปดูของที่เราจะซื้อกันนะครับวันนี้ ไม่ใช่สิ นี่ครับท่านผู้ชมก็มันจะมีของเปลี่ยนใหม่หมดเลยท่านผู้ชมเป็นธีมฮาโลวีนหมดเลยนะครับ ก็เราก็ซื้อไปนะครับ Spooky Biscuit นะครับ ซื้อไปเลย อันนี้ก็เป็น Gummy Frank รู้สึกจะไปเล่นใน Trick and Treat ได้ด้วยนะครับ เอา Vampire Vampiric Curse นะครับ โอเคก็ เป็นคำสาปนะครับคำสาปของแวมไพร์ เอาไว้กินเลือดคนโฮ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  <laughs> อันนี้ครับชื่อว่ามอนเทรสนะครับ Predator นะครับ ซื้อไปให้หมดเลย อันนี้หุ่นไลกาเป็น แวมไพร์เนาะ โอเค ส่วนเชน เราไปดูให้หมดเลยนะครับว่าอันไหนมีธีมแวมไพร์มั่งนะครับ ไอ้พวกนี้มีไหมไม่มีนะครับ เฮ้ย นี่ไงธีมแวมไพร์นี่ไง Spooky Wallpaper นะครับ ซื้อไปได้เลยนะครับ ธีมแวมไพร์แต่ผมจะแต่งบ้านเป็นธีมแวมไพร์ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ต้นไม้นะครับ Venus Bunny Trap นะครับ เป็นต้นกินแมลง ต้นกินแมลงน่าจะใช่ แล้วก็อาจจะเป็นต้นกินคนด้วยก็ได้นะครับ เพราะต้นกินแมลงใบมันจะเล็กกว่านี้นะอันนี้น่าจะเหมือนแบบต้นกินสัตว์ได้เลยนะเนี่ย แบบสัตว์ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยครับ อย่าเข้าไปใกล้มันเชียวนะ ถ้าฉันเป็นคุณ โอเคอ้าวอะไรออกมาอ๋ออันนี้กระถางศักดินาท่านผู้ชม ไอ้พวกศักดินาไอ้โคบายาชิอะไรมันมีกระถางศักดินาท่านผู้ชมก็อย่าลืมไป ซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ มันมีอันเดียวอย่างเงี้ย วันนี้ผมเสียงแหบเหมือนจะไม่สบายนะผู้ชม ก็แต่ว่าอยากไลฟ์ เอ้ยไม่ใช่อยาก stream โอ้สมองก็ไปละ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาแต่งตัวกันยังไงบ้างเนาะ อ๋อ ต้องเป็นตอนกลางคืนนะผู้ชม ตอนกลางคืนพวกนี้จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนชุดอะไรกันนะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ยีราฟมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันเบื่อตัวเองแล้วสิ เฮ้ย หรือว่าเราจะได้แต่งบ้านยีราฟเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เขาบอกเบื่อบ้านดูแหละ เบื่อบ้านตัวเองแล้วอะ อะไรวะเนี่ย พูดจาไม่รู้เรื่อง เฮ้ย นี่ไง Trick and Treat มาแล้วท่านผู้ชม Happy Halloween วันทาซุกินะครับ Candy Do Crop Hope you having a spooktacular holiday นะ โอเค Sick Costume Dapper เราไม่ดูไง ไม่ได้ Trick and Treat มันจะไม่มี Trick and Treat มันจะขึ้นมาว่า Trick and Treat นะท่านผู้ชม เฮ้ย เราแต่งบ้านยีราฟไปแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี่มันขึ้นมาว่าแบบ ฉันเบื่อแล้ว ที่ฉันแบบ คือฉันเบื่อแล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถแต่งบ้านแครอท เอ้ย บ้านยีราฟได้แล้ว โอ้ วันนี้ผมเอ๋อมาก อามเงาต้นไม้กินคนไปอยู่ในบ้านไป <laughs> ตลกดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอมาตั้งนานมันไม่ขึ้นสักที หากระถางก่อน <laughs> ต้นไม้กินคนข้างเตียงแม่งไปเลยดีไหม นี่เอาไป โอ้โห ต้นไม้กินคนข้างเตียงนะผู้ชม <laughs> มันจะไปรอดยังไงวะ เฮ้ย จริงๆ ท่านผู้ชมข้อดีของการแต่งบ้านคุณยีราฟเนี่ย เราสามารถขโมยของไปขายได้ด้วยนะ <laughs> เราก็กลายเป็นโจรนะ เหมือนแบบที่โจรขโมยของทาซุกิอ่ะ ท่านผู้ชมนึกออกไหม ก็เหมือนแบบตอนที่ทาซุกิโดนปล้นอ่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็แนวเดียวกันเลย <laughs> แนวเดียวกันเลย ขโมยไปขายหมด ถ้าคุณท่านผู้ชมก็ถ้าใครแบบไม่มีตังค์นะ ท่านผู้ชมผมแนะนำวิธีนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เกรียนมากบอกเลย เอาไปขายให้หมดเลย เฮ้ย จริงๆมันเป็นของบางอันก็ของหายากนะท่านผู้ชม บันไดขายได้ปะ บันไดขายได้ก็แย่ละ ท่านผู้ชมผมเอาของยีราฟไปขายหมดเลยเนาะ เฮ้ย แต่บางอันก็ไม่น่าขายนะ แต่ว่าเพื่อผู้ชมทำคอนเทนต์นะครับ เอาไปขายหมด นี่ท่านผู้ชมเตรียมไปขายได้ปะ เตรียมไว้หมดเลยตู้เย็นเหรอท่านผู้ชมขอดูตู้เย็นหน่อยนะ ไมโครเวฟ จริงๆผมเสียดายอยู่นะ แบบถ้าขายหมดก็เสียดายอยู่อะ <laughs> ไม่ตลกวันนี้จะตลกวันไหนวะเนี่ย โอเคเอาของมาขายกันท่านผู้ชม ขายอะไรดีอะ แต่ผมไม่อยากขายผมเอาไว้แต่งอะท่านผู้ชม หรือขายดี เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไหนขายได้นะท่านผู้ชม อันนี้เยอะมาก4อัน ผมไม่อยากขายอะเดี๋ยวผมเอาพวกที่ยังไม่ได้ใช้แบบเอาไปขายก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนของมันจะบังคับให้มันแบบเต็มไวท่านผู้ชม เซ็งเลย หมดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปขายแล้วกัน14,000แครอท โอเคครับก็ เดี๋ยวนี้นะผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับของสะสมนะท่านผู้ชม ของสะสม อันนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ท่านผู้ชม อันเนี้ยคือถ้าเราเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะมีด้านล่างมันจะมีแบบสลับไปสลับมาเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นปะ น่าจะเห็นนะครับก็คือว่าการสลับหมายถึงว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่เป็นหาได้จากลูกบอลสีเหลืองนะท่านผู้ชมเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยผมได้มา3เซตละมันจะเป็นแบบ Exclusive นะท่านผู้ชมเนี่ย Exclusive อันนี้ปลาก็มีนะ นี่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็กลายเป็นวัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมก็งงอยู่ เฮ้ย ทำไมมัน ไหนเขาเคยบอกว่าไอ้ลูกเหลืองๆมันจะมีแบบ มันจะมีความพิเศษยังไงอะไรก็เนี่ยครับ มีความพิเศษอย่างนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชม เสียงผมไม่ไหวเลยวันนี้ ภาพเหมือนใครไม่รู้สิ เหมือนใครล่ะ เดี๋ยวมีอะไรอีกนะเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรให้พูดอีกนะ อ๋อ ฮาโลวีนมันจะมีเทปด้วยนะท่านผู้ชม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ทิ้งคอมเมนต์อะไรนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ก็นะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่อง Game of Toy นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย